นี้ อ่าประมาณมือมืออังปากไว้แล้วเสียงจะชัดเหมือนกันทุกคนนะคะประมาณ นะคะพี่ๆที่ขับรถรอน้องๆอยู่ในหนองบัวน้ำมันหมด นี่ผู้อำนวยการ อ่าเชิญค่ะเชิญค่ะ ค่ะพอถ่ายน้องๆนางงามนี่ อ่าโอ้โหสุดยอด ตรงกันว่า ในร่วมนะคะพอเสร็จใน ยี่สิบสี่ คนที่นั่งอยู่นาทีสุดท้ายจนทรงผมต่างๆภาพอะไรรวมอยู่ในนี้ซึ่งหมายเลขนะคะที่ประกาศเข้า เอานะคะประธานคณะเดินไปข้างหน้าก็จะมาประจำจุดนี้ สามท่านต่อไปกับคนที่อยู่ต่อ
หน้าตาก็ส่วนใหญ่ก็คุ้นเคยหลายท่านเนาะ <laughs> ก็ ขอ ยินดีต้อนรับนะครับการประกวดธิดากาชาดนะครับแต่ว่าต่อไปนี้เนี่ยของจังหวัดหนองบัวลำภูเนี่ยเราจะเรียก เวทีนี้นะครับว่าเป็นธิดาเมืองลุ่มภูนะครับเราทีที่เป็น the best ของจังหวัดนะครับแต่ว่าปีนี้ต้องขออภัยนะครับขออภัยทีมงาน แม่ๆนะครับที่พาน้องๆมาประกวด <laughs> นะครับว่าอาจจะขาดตกบกพร่องนะครับ
หมายเลขหมายเลขสองเดินเคลื่อนมาค่ะใช่เมื่อเมื่อไหร่ที่พา อ่าอย่าปล่อยให้จุดเคลื่อนหนูเคลื่อนแล้วก็หนูเวลาภาพออกมามันจะสวยมากเลยอ่าทีนี้ ใช่พอคนอ่า อ่าทีนี้ขออ่าต่อไปหนูเดินไปสุดเลยนะคะสองสามสี่นะคะเดี๋ยวช่วงนี้น้อง อ่าจุดนี้เคลื่อนค่ะจะเป็นแบบนี้เหมือนทุกคนก้าวขาพร้อมกันเลยค่ะ อ่าแน่นอนค่ะ อ่าทีนี้คนที่เหลือปุ๊บจะขออนุญาตให้ลุกเรียงกันทั้งหมดเลยทีนี้เชิญไปถึงก่อน อ่าถึงแล้วโอเคหนูเคลื่อนค่ะ อ่า ข้างหน้าเคลื่อนค่ะ หมายเลขนู้นเคลื่อนนะคะอ่าฝั่งนี้เคลื่อนได้หน้าน้องๆเต็มๆให้จุดสีว่างนะคะเสริมเลยนะคะ อ่าหมายเลขต่อไปเตรียมค่ะโอเค ถึงสุดท้ายเลยนะลูกอ่า อ่าเดี๋ยวหนูรอแป๊บนึงเสริมค่ะ อ่าหยุดสักพักนะคะหยุดอ่า ประมาณนี้ค่ะ โอเคโอเคโอเคอ่าช้าช้า
ผู้เข้าประกวดหมายเลข แบมบูสุภรัตยาสุปัญญาค่ะ บริษัทหจกตังทองส่งเข้าประกวดขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมดแดงค่ะ นางสาวกนิกาชำนาญ โรงพยาบาลหนองบัวลำภูส่งเข้า
จังหวัดหนองบัวลำภูส่งเข้าประกวดค่ะ
ไปทางนู้นอ่าเดี๋ยวหนูกลับไปให้พี่ๆติดให้เลยก็ได้นะคะเปิดได้เลยอ่าน้องมีมีทีมงานบันทึก สิบห้า โอเคอ่าหนูไป
หมายเลขสาม
หมายเลขสามเร็วอีกแล้วอ่า หมายเลขหกน้องรัตนพร เดี๋ยวรอบนี้จะได้ขอให้น้องๆนางงามโพสต์นะคะโพสต์ด้วยนะคะ